ลำไป ลำไปลำไปเพลงมา
วันนี้มีนางรำมาโชว์ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้น
นะต่อแล้วจะให้เขาล่ามอีกป่ะเอาแบบตลกตลก
ก็ดู
พอซ่าไม่เต้นเลยอ่ะ
เอาตลกตลก
ซุ่มมาแทนเพลงอะไรนะที่มันเป็นแบบว่าติดไฟอ่ะ
มากีฬาสัตว์ดิ
มาทีมาทีมาทีแล้ว
โอ้โหแดนใหญ่เลยเหรอไฟอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ย
มันก็เต้น
ทำอะไรอะลูก
ไปเพลงใหม่มาแล้ว
อันนี้อ่ะ เมาลาขี้เมาขี้ล่าสัตว์ อะไรเจ็บลูกเจ็บอะไร
ตรงนี้
ยุงกัดเหรอยุงกัดเหรอ
เชือก พี่แก้วทาให้แล้วนะ
โอเคละ
เอาพัดลมมาเป่าน้องแม่
เออ เอาลูกอ่ะ ไปละไปละ
ไปแล้ว
ไม่ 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 ตรงนั้น